ผมไวกว่า ไวกว่าย่อมได้เปรียบพี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยวปืนอะไรอ่ะ ทีเดียวตายเลยอ่ะ โอ้ยเฮียเจอแฮกเขาให้เซ็ง พ่อมึงเอาคาเก้าแปดยิงระยะใกล้นะผู้ชมไอ้สันดาน โอ้โห ชิบหายแฮกครับ โปครับท่านผู้ชม โอ้ไอสัตว์โปโปไอ้เฮียโปไอ้เวน ย่อแม่งซะ โอ้โหไอสัตว์แม่งขาเก้าแปดอะ ยิงระยะใกล้อะ โคตรชั่วเลยท่านผู้ชม อุ้ย เฮียวะ อืม นี่ทำไมกูกลับมาไวได้ขนาดนี้วะ งงนะคือผมปรับ ความเร็วมาลดลงนะผู้ชมทำให้ผมเล่น ไวขึ้นได้วะ เฮ้ยไอ้สัวไอ้น้ามึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่แหละคาเก้าแปดยิง ล็อกเป้าผู้ชม เอาให้ได้สัตว์ต้องเอาให้ได้ ตามหมดตามหมด คาเก้าแปดล็อกเป้าเหรอ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยโคตรโกงอะท่านผู้ชมดูปืนมันอะคาเก้าแปดยิงระยะใกล้ เหี้ย โกงต้องเจอ โคตรแฮกอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาไวจัง ถ้ามันมองทะลุด้วยนี่จบ แต่ว่าผมไว อะไรอะไรอืมอะไรทำไม ความไวเป็นของปีศาจไอ้น้อง ความไวเป็นของปีศาจเว้ย ไอ้ขาเก้าแปดมา ว่าไงโดนเข้าไปแล้วเหรอ มึงโดนเข้าไปแล้วเหรอฮะมึงจะไปไหนเหรอ <laughs> ไอสัตว์ขาเก้าแปดโปเจอเข้าไป ความไวเป็นของปีศาจไอ้น้อง สัตว์อยู่บนนู้น เดี๋ยวมีคนมาซ้ำกูไม่ได้ ไอ้คาเก้าแปดมันคงจะแค้น กูต้องหาทางหนีทีไล่ดีกัน เฮ้ยคาเก้าแปดนั่นนะมันโปรนะผู้ชม เราต้อง ตะล่อมก่อน ไม่ถ้ามันเปิดมองทะลุได้จบเลยนะ อันนี้มันยังให้โอกาสเรา ความไวเป็นของปีศาจจ้า
Cunt, you little
<laughs> เฮียมันโกรธ เฮียมันด่าเฮียอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมันตามล่ากูแล้วไอสัตว์ ไอ้คาเก้าแปดตายห่าแล้ว ความไวเป็นของปีศาจจ้า
Down, watch out, watch out, watch out.
<laughs> ยาฮู เฮ้ยเฮ้ยเสียง ความไวเป็นของปีศาจเว้ย <laughs> ยาฮู มาเด้โผก็มา ตั้งสติแป๊บนึง ว่าไงจ๊ะตัวเองอืม
Worse. Man, you fucking cunt.
<laughs> วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนจ้าไปไหน ไอ้ขาเก้าแปดกูจำปืนได้ อีอ่ะขาเก้าแปดยิงไกลเอ้ยยิงใกล้ท่านผู้ชมล็อกเป้าได้ แม่ใส่เกาะแป๊บนึง อะไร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 อืม อุ้ยไอ้เหี้ยคำว่าเป็น ไม่ทันวะ อุ้ย มาเจอไอ้เหี้ยนี่พอดี มันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ แต่มันตายไปผมไปประมาณห้าหกรอบแล้ว